Kai นักธนูผู้ซึ่งสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความโศกเศร้าถึงขีดสุดทำให้เขาตัดสินใจออกเดินทางจากป่าที่เขาอาศัยอยู่ Kai จู่โจมศัตรูของเขาราวกับพายุโหมกระหน่ำเขาใช้คลังแสงอาวุธที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อไล่ล่าสังหารศัตรู ป่าทางตะวันออกเฉียงเหนือที่เขาจากมามันบ่มเพาะร่างกายของเขาจนแข็งแกร่งยากที่จะหาใครเปรียบเขาคือเพชฌฆาตที่มาพร้อมความเงียบเปรียบได้ดังเสียงกระซิบจากความตายการจู่โจมใดๆไม่อาจที่จะทำลายความเยือกเย็นของเขาลงได้แม้แต่เหล่ายักษ์ใหญ่หรือกระทั่งฝูงสัตว์ร้ายสิ่งที่พวกมันจะได้รับกลับไปมีเพียงร่างไร้วิญญาณที่ถูกทิ้งไว้ให้สลายไปเท่านั้น เขาเปรียบเสมือนช่างฝีมือชั้นดีการสังหารศัตรูคือผลงานชิ้นเอกของเขาและในบางครั้งเครื่องมือสังหารของเขาอาจจะไม่เพียงพอสิ่งประดิษฐ์ที่ใช้ในการทำลายล้างชนิดใหม่ Cross Gun Cross Gun ของเขาย้อมแผ่นดินด้วยเลือดพรากวิญญาณออกจากร่างศัตรูด้วยการระเบิดอันแม่นยำและรุนแรง แต่ไม่ว่าการนองเลือดจะเกิดขึ้นเท่าไหร่ก็ไม่อาจทำให้ Kai หนีจากความเจ็บปวดจากการสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ Vindictus